สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชัวร์ก่อนแชร์PODCAST นี่คือซีรีส์ Dark Media เสพ ส่อง สื่อ ซีรีส์ที่จะกล่าวถึงเนื้อหาสะท้อนมุมมองอีกด้านของสื่อ และปัญหาที่เกิดขึ้นจากโลกออนไลน์ ใน episode นี้เราจะมาพูดถึงเรื่องผลกระทบของการเสพข่าวอาชญากรรม ที่อาจจะนำไปสู่พฤติกรรมการลอกเลียนแบบค่ะ ซึ่งปรากฏการณ์นี้เนี่ยเรียกได้อีกอย่างว่า Copycat Crime นั่นเอง คุณผู้ฟังทราบไหมคะว่าฆาตกรในตำนานหลายคนเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากเหตุฆาตกรรมของคนอื่น ซึ่งฆาตกรต้นแบบเหล่านั้นเนี่ยล้วนเคยเป็นที่โจษจันผ่านหน้าผ่านตาในสื่อมาก่อนทั้งสิ้นค่ะ เพราะฉะนั้นมันจึงสื่อได้ว่ายิ่งมีคนให้ความสนใจในตัวผู้ก่อเหตุ หรือยิ่งมีสปอตไลท์ส่งเข้าไปมากเท่าไหร่เนี่ยสำหรับคนบางกลุ่มแล้วนะคะ มันก็ยิ่งล่อตาล่อใจให้น่าทำตามมากเท่านั้นค่ะ ถึงแม้มันจะมีบ้างพวกคนที่ก่อเหตุโดยศึกษามาเองแต่มันก็มีอีกหลายคนเช่นกันนะคะ ที่ถูกจุดประกายโดยสื่อตามช่องทางต่างๆ และเรียนรู้วิธีการก่อเหตุอย่างง่ายดายผ่านการติดตามข่าว หรือจากการดูภาพยนตร์ซีรีส์ ถามว่ามันจะเป็นไปได้จริงหรือเปล่า และสื่อจะรับผิดชอบเรื่องนี้อย่างไร และที่สำคัญ เราในฐานะบุคคลทั่วไปจะเสพสื่ออย่างไรให้รู้เท่าทัน มีวิจารณญาณ และไม่โอนอ่อนไปกับอิทธิพลเหล่านี้ มาติดตามรายละเอียดกันได้ที่พอดแคสต์ episode นี้กับดิฉันชณิดา ภิรมย์ยินดีค่ะ
คุณกำลังฟังชัวร์ก่อนแชร์PODCAST
หลังจากมีเหตุการณ์กราดยิงศูนย์เด็กเล็กในจังหวัดหนองบัวลำพูเมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา เราจะเห็นได้ว่าผู้เชี่ยวชาญหลายคนเนี่ยเริ่มออกมาพูดถึงเรื่องอิทธิพลในการรายงานข่าวกราดยิงกันบ้างแล้วนะคะ ว่าไม่ควรนำเสนอข่าวที่ให้รายละเอียดมากจนเกินไป เพราะอาจจะทำให้เกิดการลอกเลียนแบบได้ ซึ่งมันก็เคยเกิดมาแล้วหลายครั้งค่ะในประเทศสหรัฐอเมริกา โดยบทความบนเว็บไซต์ The Standard ที่มีชื่อว่าเปิดสถิติน่าสนใจ เหตุกราดยิงในสหรัฐอเมริกา สองพันยี่สิบสอง เขาได้ไล่เรียงไทม์ไลน์เหตุการณ์การกราดยิงที่สหรัฐนะคะ และสรุปได้ว่าภายในครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย มีเหตุการณ์กราดยิงไปแล้วมากกว่า สามสิบห้า ครั้งค่ะ และในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึงช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย ก็มีผู้เสียชีวิตจากอาวุธปืนไปแล้วกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน คนค่ะ ซึ่งเป็นตัวเลขที่ไม่น้อยเลยใช่ไหมคะคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังเคยดูข่าวพวกนี้แล้วเกิดความสงสัยในใจไหมคะ ว่ามันเป็นความบังเอิญหรืออย่างไร ทำไมมีเหตุอาชญากรรมที่มีรูปแบบคล้ายกันออกมาถี่ๆในระยะเวลาที่มันใกล้เคียงกันอย่างนี้ ราวกับมันนัดกันมาเลยก็ว่าได้นะคะ ทั้งๆที่มือปืนแต่ละคนเนี่ยก็ไม่ได้รู้จักมักจีเป็นการส่วนตัวกันมาก่อน จริงๆมันก็ไม่มีใครทราบแน่ชัดหรอกค่ะว่ามือปืนเหล่านั้นเนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องกันอย่างไรทำไมถึงก่อเหตุในช่วงเวลาที่มันใกล้เคียงกันได้ แต่ถึงกระนั้นนะคะมันก็มีงานวิจัยหลายชิ้นค่ะที่บอกเราได้อย่างหนึ่งว่ามันมีปรากฏการณ์หนึ่งที่สามารถอธิบายความเชื่อมโยงเหล่านี้ได้ซึ่งก็คือปรากฏการณ์ Copycat Crime หรืออาชญากรรมลอกเลียนแบบที่ได้อิทธิพลมาจากสื่อนั่นเอง คำว่า Copycat นะคะหมายถึงการลอกเลียนแบบเหตุการณ์หรือพฤติกรรมบางอย่างที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนค่ะโดยต้นแบบที่ลอกเลียนมาเนี่ยอาจจะได้มาจากการศึกษาเองหรือมาจากอิทธิพลของสื่อก็ได้ไม่ว่าจะเป็นจากการนำเสนอข่าวหรือจากการเสพสื่อภาพยนตร์ต่างๆก็ตาม นักอาชญาวิทยานะคะเขาต่างเชื่อกันว่าสื่อเนี่ยเป็นตัวการสำคัญเลยค่ะที่ส่งผลทำให้เกิดอาชญากรรมเลียนแบบเพราะสื่อเป็นตัวการในการนำเสนออาชญากรรมต้นแบบให้กับเราอย่างเช่นการบรรยายพร้อมกับภาพประกอบนะคะว่าผู้กระทำเนี่ยก่อเหตุอย่างไรทำด้วยวิธีไหนจึงสำเร็จและจะปกปิดร่องรอยอย่างไรซึ่งสามารถเปรียบได้กับสำนวนไทยนะคะที่ว่าชี้โพรงให้กระรอกนั่นเอง จากเหตุการณ์ที่ผ่านๆมาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าข่าวอาชญากรรมที่รุนแรงป่าเถื่อนหรือคดีที่มันเป็นปริศนาคลุมเครือเนี่ยมันมักจะเป็นที่สนใจของประชาชนคนทั่วไปเป็นอย่างมากนะคะอย่างเช่นข่าวการเสียชีวิตของน้องชมพู่ที่เป็นการก่อเหตุที่มันโหดร้ายและน่าสลด หรือจะเป็นข่าวอุบัติเหตุของนักแสดงแตงโมนิดานะคะที่เป็นคดีปริศนาที่สร้างความอยากรู้อยากเห็นให้ไขคำตอบเพราะฉะนั้นมันจึงไม่น่าแปลกใจนะคะที่สื่อเขาจะตามติดข่าวเหล่านี้เป็นพิเศษนะคะและรายงานข่าวอย่างละเอียดถี่ถ้วนเลยเพื่อตอบสนองดีมานด์ของผู้เสพสื่อนั่นเอง ดังนั้นมันจึงมีบ่อยครั้งนะคะที่สื่อมักจะนำเสนอข่าวที่ให้รายละเอียดมากเกินความจำเป็นอย่างเช่นการไปสัมภาษณ์ครอบครัวผู้ก่อเหตุหรือการไปขุดคุ้ยอดีตปมวัยเด็กพวกปัญหาชีวิตส่วนตัวของผู้ก่อเหตุนะคะจนอาจจะไปมีส่วนกระตุ้นทำให้ผู้เสพสื่อเนี่ยมีอารมณ์ที่อ่อนไหวคล้อยตามได้โดยอาจจะมีอารมณ์ร่วมนะคะเกิดความเห็นใจและเข้าอกเข้าใจผู้ก่อเหตุตามมา ดังตัวอย่างเหตุการณ์การกราดยิงที่จังหวัดโคราชนะคะที่ผู้ก่อเหตุเนี่ยคือพลทหารที่ขโมยอาวุธจากในค่ายมากราดยิงผู้บริสุทธิ์จนเสียชีวิตหลายรายใช่ไหมคะสื่อเนี่ยได้ติดตามการรายงานอย่างใกล้ชิดหรือแม้กระทั่งไลฟ์สดลงบนโซเชียลนะคะและได้มีการเปิดเผยปมของพลทหารรายนี้ว่าที่ก่อเหตุไปเนี่ยเป็นเพราะโดนกดขี่ข่มเหงจากทหารชั้นผู้ใหญ่มาอีกทีอ่าทำให้มีคนจำนวนไม่น้อยเลยนะคะที่รู้สึกเห็นใจและหาความชอบธรรมให้กับผู้ก่อเหตุรายนี้ มีการให้ความเห็นทำนองว่าถ้าเป็นฉันฉันก็ทำอ่าหรือบางทีก็บอกว่าสมควรแล้วแหละแค่นี้ยังน้อยไป อ่าซึ่งหากมีผู้ที่ยังไม่มีวิจารณญาณในการเสพข่าวนะคะมาเห็นความคิดเห็นเหล่านี้เข้าเนี่ยเขาก็อาจจะเกิดแรงจูงใจที่จะนำเหตุการณ์นี้มาเป็นเยี่ยงอย่างได้นะคะคุณผู้ฟัง เราจึงปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าสื่อเนี่ยมีส่วนควบคุมทิศทางทัศนคติของผู้เสพต่อข่าวนั้นๆได้จริง โดยการเลือกใช้คำบรรยายที่ควรจะไม่ไปกระตุ้นอารมณ์ของผู้เสพสื่อมากจนเกินไปนะคะ จนทำให้เกิดการเห็นอกเห็นใจและการเอนเอียงไปฝั่งผู้ก่อเหตุ หรือบางทีเนี่ยการไปตั้งฉายาให้เขานะคะเพื่อให้จำง่ายเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าไปทำให้เขาเป็นที่จดจำของสังคมก็มีนะคะ และผลกระทบที่เห็นได้ชัดจากการรายงานข่าวแบบที่กล่าวมาเลย ก็คือการเพิ่มโอกาสความเป็นไปได้ที่จะมีคนก่อเหตุเลียนแบบนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นเพราะอยากให้เป็นที่จดจำเหมือนกันอ่ะหรือเพราะบังเอิญไปเห็นหนทางการเอาตัวรอดทางอ้อมนะคะจากที่สื่อเขารายงานก็ตาม อย่างเช่นการได้รู้ว่าควรจะปกปิดหลักฐานอย่างไรนะคะ ซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องใหม่นะคะ เพราะปรากฏการณ์ Copycat Crime เนี่ยมีมาตั้งแต่ช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ แล้วค่ะ ซึ่งวิธีการฆ่าของเขาเนี่ยเป็นที่น่าสนใจต่อประชาชนอย่างมากนะคะ จนทำให้มีหลายคนเลยที่ก่อเหตุเลียนแบบ กลายเป็นว่าเรื่องราวของเขาเนี่ยเป็นที่จดจำนับแต่นั้นมาค่ะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างเหตุการณ์เก่าๆกันบ้างดีกว่าค่ะ ที่ยืนยันและพิสูจน์ได้แล้วว่าสื่อมีอิทธิพลกับปรากฏการณ์ลอกเลียนแบบจริงๆ Blockdit ที่มีชื่อว่า Hello Candy นะคะ เขาได้มีการยกตัวอย่างคดีอาชญากรรมต่างๆ ที่แรงจูงใจของผู้ก่อเหตุเนี่ยได้รับอิทธิพลมาจากสื่อดังนี้ค่ะ เริ่มที่ปี หนึ่งเก้าเก้าหก เลยในประเทศอังกฤษ ชายที่ชื่อโทมัส แฮมิลตันนะคะ เขาได้กราดยิงเด็กนักเรียนวัย ห้าถึงหก ขวบทั้งหมด สิบหก คน และครู หนึ่ง คนนะคะ ในโรงเรียนประถมแห่งหนึ่ง ก่อนจะยิงตัวเองตายภายหลังค่ะ และต่อมาในปีเดียวกันนะคะ ที่ประเทศออสเตรเลีย มีชายคนหนึ่งเนี่ยไล่กราดยิงผู้คนเช่นเดียวกันเลยค่ะ จนมีผู้เสียชีวิตทั้งหมด สามสิบห้า ราย โดยสุดท้ายแล้วเนี่ยทนายของชายผู้นี้เขากล่าวว่าตัวลูกความของเขานะคะ ได้รับแรงบันดาลใจในการกราดยิงมาจากเหตุการณ์ของโทมัสก่อนหน้านี้นี่เอง จากการที่สื่อเนี่ยเขาชอบรายงานข่าวให้ความสนใจกับผู้กระทำผิด หรือจะเป็นเรื่องของริชาร์ด รามิเรสนะคะ ฆาตกรต่อเนื่องชื่อดัง เจ้าของฉายานักล่ายามวิกาล อ่า เขาเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ที่ชอบตระเวนสังหารเหยื่อในเวลากลางคืนนะคะ มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดจากเหตุการณ์นี้ สิบสี่ รายค่ะ ต่อมามีชายคนหนึ่งนะคะ เข้ามาพักในโรงแรมห้องเดียวกันกับริชาร์ดเลย และเขาก็ได้ไปฆ่าคนงานทำถนน สาม ราย โดยให้เหตุผลว่าต้องการแสดงความเคารพต่อริชาร์ด ซึ่งในประเทศไทยเรามันก็มีเหตุการณ์ที่เข้าเขา Copycat Crime เหมือนกันนะคะ ถึงแม้จะไม่ได้เกิดบ่อยและเห็นได้ชัดอย่างในประเทศอื่นๆ แต่ก็สร้างความสะเทือนขวัญให้กับประชาชนเป็นอย่างมากเลยทีเดียว อย่างที่กล่าวไปก่อนหน้านี้นะคะ ว่ามีทหารรายหนึ่งนะคะ ไล่กราดยิงประชาชนในจังหวัดนครราชสีมา ดูผิวเผินเนี่ยเหมือนจะไม่ได้มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับปรากฏการณ์นี้มากนักใช่ไหมคะ แต่เมื่อมีคนเข้าไปดู Facebook ของเขานะคะ ก่อนที่จะถูกปิดไป ก็พบว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยได้แชร์ข่าวที่มีลักษณะทำนองนี้จำนวนมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข่าวปล้นร้านทองของผู้อำนวยการนะคะ ที่เคยเป็นข่าวดังมาช่วงหนึ่ง หรือจะเป็นข่าวสารคดีเกี่ยวกับเหตุก่อการร้ายในนอร์เวย์นะคะ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยได้แชร์ไว้ สิบหก วันเท่านั้นก่อนลงมือก่อเหตุกราดยิงนี้ ทีนี้เราก็พอจะเห็นแล้วใช่ไหมคะ ว่าสื่อเนี่ยมีอิทธิพลในการชักนำความคิดและการกระทำของประชาชนมากแค่ไหน และเมื่อรู้อย่างนี้แล้ว เราควรจะทำอย่างไรดี เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอย่างเหตุการณ์ข้างต้น สำหรับผู้เสพข่าวอย่างเราๆนะคะ การรู้เท่าทันสื่อก็คือหนึ่งในวิธีการป้องกัน Copycat Crime ที่ค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพมากเลยค่ะ เราควรจะใช้วิจารณญาณในการติดตามข่าวอยู่เสมอนะคะ ใช้วิธีคิดวิเคราะห์แยกแยะ และหมั่นตั้งคำถามกับตัวเองค่ะ ว่าเราติดตามรายละเอียดเหล่านี้เนี่ยไปเพื่ออะไร เพื่อเรียนรู้ป้องกันเหตุร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวเองในอนาคต หรือเพื่อแค่อยากจะเข้าใจจิตใจของผู้ก่อเหตุให้มากขึ้นกันแน่ อ่า แต่โดยหลักแล้วนะคะ สื่อก็ต้องรับผิดชอบด้วยเช่นกันค่ะ โดยการนำเสนอข่าวต่างๆให้ดี ไม่ควรให้รายละเอียดเกินความจำเป็น หรือแสดงให้ผู้เสพสื่อเนี่ยเห็นถึงความพิเศษในตัวของผู้ก่อเหตุ โดยเพจ Facebook ที่ชื่อว่า Psychology Around Us with ปลายฝัน จิตวิทยารอบตัวกับปลายฝันนะคะ เขาได้แนะนำวิธีในการนำเสนอข่าวอาชญากรรมที่เหมาะสมไว้ดังนี้ค่ะ อย่างแรกเลยก็คือการไม่ตั้งชื่อหรือฉายาให้กับผู้ก่อเหตุค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าสื่อสังคมไทยเราเนี่ยทำแบบนี้กันบ่อยมาก ต่างพากันตั้งชื่อฆาตกรให้มันดูโฉดๆนะคะ ให้ดูจำง่าย แต่หารู้ไหมว่ามันเป็นการเพิ่มโอกาสในการก่อเหตุเลียนแบบนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรจะหลีกเลี่ยง และข้อต่อมาก็คือการลดระดับความน่าตื่นเต้นของข่าวค่ะ ไม่ต้องไปพาดหัวว่าเป็นข่าวด่วนข่าวใหญ่ หรือไปถ่ายทอดสดให้มันเวอร์วังอะไรนะคะ ให้ใช้วิธีการรายงานข้อเท็จจริงแบบทื่อๆไปเลยนะคะ แบบตรงไปตรงมา อ่า และใช้วิธีนำเสนอข่าวผ่านทางลายลักษณ์อักษรแทน สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะช่วยลดความตื่นเต้น ความน่าสนใจ และความน่าลอกเลียนแบบได้ค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือการหลีกเลี่ยงการให้รายละเอียดเกี่ยวกับการกระทำของมือปืนในช่วงก่อน ระหว่าง หรือหลังเหตุการณ์กราดยิงค่ะ โดยเฉพาะการรายงานในรูปแบบกราฟิกนะคะ เพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเปรียบเสมือนเป็นการเปิดช่องทางให้กับผู้ก่อเหตุต่อไปนั่นเอง และนี่ก็คือคำแนะนำในการนำเสนอข่าวอาชญากรรมของสื่อและบุคคลทั่วไปนะคะ ซึ่งผู้เสพสื่อเนี่ยสามารถนำคำแนะนำนี้ไปประยุกต์ใช้ในการแชร์ข่าวบนโลกออนไลน์ได้ด้วยเช่นกันค่ะ หากทั้งเราและสื่อเนี่ยต่างมีความตระหนักรู้และร่วมมือกันช่วยกันรับผิดชอบทำหน้าที่ตามบทบาทของตัวเองได้อย่างถูกต้องนะคะ ปรากฏการณ์อาชญากรรมเลียนแบบนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นน้อยลง และความสูญเสียก็จะเกิดขึ้นน้อยลงตามมาเช่นกันค่ะ สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะ ก็มีที่มาจากเว็บไซต์ The Standard ในบทความเรื่อง เปิดสถิติน่าสนใจ เหตุกราดยิงในสหรัฐอเมริกา สองพันยี่สิบสอง เว็บไซต์ Blockdit ของคุณ Hello Candy ในบทความเรื่อง Copycat Crime การก่ออาชญากรรมที่ได้แรงจูงใจจากอาชญากรรมครั้งก่อน เว็บไซต์ Hello คุณหมอ ในบทความเรื่อง อิทธิพลของสื่อที่มีผลต่อพฤติกรรมเลียนแบบอาชญากรรม และเพจ Facebook Psychology Around Us with ปลายฝัน จิตวิทยารอบตัวกับปลายฝันค่ะ ก่อนจากกัน คุณผู้ฟังอย่าลืมกดติดตามช่องชัวร์ก่อนแชร์PODCAST ไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดเนื้อหาถัดไป โดยคุณผู้ฟังสามารถกดติดตามได้ตามช่องทางที่สะดวก ไม่ว่าจะเป็น YouTube Spotify Apple หรือ Google Podcast ค่ะ